สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องการปลูกคุณนายตื่นสายหรือแพรเซี่ยงไฮ้นะครับ ของเรานั้นก็มีพันธุ์นะครับได้เอาพันธุ์มาปลูกนะครับเป็นแปลงที่2นะครับเราทำเป็นสาขา2ในการปลูกนะครับตอนนี้เราก็เอาพันธุ์มาพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ข้างหน้าเรานะครับก็เป็น คุณนายตื่นสายนะครับแล้วก็แพจัมโบ้นะครับส่วนแพรเซี่ยงไฮ้นะครับเราก็ปลูกไปหมดแล้วนะครับเหลือแค่นี้ครับตอนนี้นี่ครับดินอย่างนี้ครับแข็งๆอย่างนี้ครับนี่เป็นดินถมนะครับแต่ว่าทำไงได้ล่ะครับเมื่อเรามีดินแบบนี้เราต้องทำแบบนี้ครับยากลำบากมากๆครับดินเป็นก้อนนะครับ โดยการที่เราเอาครับนี่ครับซื้อดินมาครับ6ถุงร้อยนะครับมาผสมนะครับกับดินเก่านี่ครับก็ทำอย่างนี้ครับเอาดินนะครับ โรยลงไปครับที่โคนต้นนะครับแล้วก็มันจะประสานกันนะครับตอนที่เรารดต้นไม้นะครับดอกไม้เนี่ยเมื่อเรารดน้ำลงไปแล้วเนี่ยมันจะประสานกันเองเป็นแบบนี้ครับ นะเราก็ปลูกไปเรื่อยๆครับเพราะทำเยอะหน่อยครับสาขา2นี่ทำแล้วให้มันเป็นที่สวยที่งามนะครับ คุณนายตื่นสายนี่ประมาณ 22-23 สีครับส่วนแพรเซี่ยงไฮ้นะครับก็อยู่ที่20 สีเหมือนกันนะครับ แล้วก็แพจัมโบ้นะครับมีทั้งหมด7สีตอนนี้นะครับแหวนเพชรนี่ก็อยู่ที่21 สีนะครับที่เรามีอยู่ที่สวนนะครับเรากำลังจะปลูกใหม่ครับเริ่มต้นใหม่นะครับในการเพาะปลูกนะครับนี่ก็เป็นหน้าฝนแล้วที่เราได้ปลูกนะครับเกษตรทำเงินนะครับเราทำงานอื่นมาเยอะแล้วนะครับแต่มาทำงานนี่ครับ ปลูกแบบนี้ครับได้เงินนะครับได้เงินเห็นเงินจริงๆนะครับถ้าใครอยากจะทำเป็นอาชีพนะครับก็ปรึกษาได้นะครับโดยที่เอาพันธุ์ของเราไปปลูกนะครับหรือหาพันธุ์ที่ไหนก็ได้ครับไปปลูกนะครับนี่ครับลักษณะพันธุ์ก็เป็นอย่างนี้ครับนี่ผ่านมา5วันแล้วนะครับที่เราเก็บพันธุ์มานะครับจากแปลงแรกนะครับผ่านมา5วัน ก็ยังสดอยู่นะครับ ก็ปลูกอย่างนี้ครับปลูกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็รดน้ำนะครับ ช่วงวันละครั้งนะครับแรกๆอย่างนี้รดเช้าเย็นครับดินเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเนื่องจากเป็นดินเหนียวนะครับเราก็ต้องหาครับว่าทำอย่างไรให้มันอยู่ครับโดยที่ไปซื้อดินถุงมานะครับ ก็ซื้อดินถุงมาก็หมดไปหลายพันเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับว่าการทำนะครับถ้าเราไม่เกี่ยงงานนะครับหรือเราไม่ย่อท้อเนี่ยจะทำให้เรานั้นได้ของดีนะครับแล้วก็มีคุณภาพ แล้วหลังจากนี้ครับปลูกไปประมาณ1อาทิตย์ก็รากออกแล้วครับเนื่องจากว่าดอกไม้ชนิดนี้ออกรากไวนะครับการทำเงินก็ได้ไวเหมือนกันนะครับนี่ครับพื้นที่นี่พอไหมครับนี่ตรงนี้เป็นแพรเซี่ยงไฮ้นะครับอยู่หน้าบ้านเลยนะครับ แปลงนี้อยากนำเสนอมากนะครับก็คนงานมาช่วยขุดครับดีที่มีคนช่วยขุดนะครับแต่ปลูกนี่ก็ปลูกกันเองนะครับ นี่ครับสวยงามเลยใช่ไหมครับนี่ลงหมดแล้วครับทั้งแปลงนะครับนี่ก็ปลูกไปเมื่อวานนะครับแปลงนี้ก็เลยเห็นสภาพเป็นแบบนี้ครับกว่าที่จะได้สภาพแบบนี้นะครับก็ใช้เวลาเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่า รถไถนะครับไถไม่เข้านะครับดินมันแข็งนะครับดินมันแข็งจริงๆมาที่ใหม่ ก็เริ่มเพาะปลูกใหม่นะครับการเพาะปลูกใหม่ก็เป็นแบบนี้แหละครับการเริ่มต้นใหม่ชีวิตคนเรานะครับ อย่าหยุดที่จะเริ่มต้นใหม่หากล้มแล้วงอมืองอเท้านะครับเราจะไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าเราเริ่มต้นใหม่คิดใหม่ทำใหม่ครับ ทุกอย่างจะกลับมาดีเองนะครับนี่เหมือนผมนี่ครับก็ปลูกอยู่อย่างนี้ครับทำไปครับไหนทำเงินได้ก็ทำนะครับส่วนนี้นะครับใครที่สนใจนะครับเห็นไหมครับนี่แตกแล้วนะฮะ ลงไปเมื่อวานนี้เองนะครับ มันก็พร้อมแตกอย่างนี้แหละครับ ไม้พันนี้นะครับแพรเซี่ยงไฮ้นะครับคุณนายตื่นสายเนี่ยมันแตกง่ายนะครับวางยังไงก็ได้นะครับบางคนบอกเอาไปทิ้งไว้ก็ได้ครับมันก็ขึ้นใช่ครับอันนี้ไม่เถียงเลยนะครับ ให้มันอยู่บนดินให้มันมีน้ำนะครับหรือน้ำค้างก็เป็นไปได้นะครับว่ามันจะขึ้นง่ายนะครับแต่การดูแลครับนี่เราปลูกนะครับเพื่อการขายนะครับนี่ครับที่อยากนำเสนอนะครับก็คือใบด่างนะครับคุณนายใบด่างเห็นไหมครับสวยไหมครับแบบนี้ครับเรามีทั้งหมด3สีนะครับตอนนี้ ก็เห็นตามสภาพนี้เลยนะครับสวยจริงๆนะครับ ใบด่างนะครับ3สี อยู่ในกระถางครับใครสนใจก็กิ้งกังมาได้นะครับใบด่างนี่ก็ไม่ได้ราคาถูกนะครับ นี่ครับมีแพรทับทิมนะครับแพรทับทิมเนี่ยเราก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใบด่างนี่กำลังแตกนะครับเห็นไหมครับนี่ครับเป็นพุ่มสวยมากเลยใช่ไหมครับ แหมใครๆก็เห็นใครๆก็สนใจครับใบด่าง เพราะว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากครับการเลี้ยงดูก็ไม่ยากครับให้เขาโดนแดดแบบนี้ครับใบด่างชอบแดดนะครับไม่ชอบน้ำน้ำนี่ 2-3 วันรดครั้งไม่เป็นไรครับใบด่าง เดี๋ยวผมพาดูที่ครับนี่ครับแพรทับทิมที่เราได้แยกออกมานะครับในกระถางเห็นแพรทับทิมไหมครับบางอันมันเขียวบางอันมันแดงเพราะอะไรครับพันธุ์เดียวกันนะครับเนื่องจากว่าที่มันแดงเนี่ยมันโดนแดดนะครับถ้าโดนแดดจัดนะครับมันจะแดงแบบนี้ครับสวยงามทีเดียวนะครับส่วนใบด่างครับนี่ครับเป็นไงครับใบด่างของเรานะครับตั้งโชว์งามตาทีเดียวเลย ใครเห็นก็อยากได้ครับเอาไปเลยครับกระถาง150นะครับแต่ตอนนี้กำลังขยายพันธุ์อยู่นะครับเนื่องจากว่าที่ใหม่ของเรานี้ก็จะปลูกใบด่างให้เยอะที่สุดนะครับเท่าที่จะเยอะได้นะครับเพื่อใครสนใจนั้นได้เอาไปชมนะครับเพราะใบด่างนี้เป็นการหายากนะครับและราคาก็ไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมและกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ